Hello ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ ก็อยู่กับผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอเย่นะครับวันนี้เราอยู่กับในเกม Minecraft นั่นเองนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นั่นเองนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำการปรับมุมมองและการมองเห็นก่อนครับ โอเคปรับไว้ที่ 80 นั่นเองโอเคเมื่อเราเข้าเซิร์ฟมานะครับก็ทำการล็อกอินสมัครกันให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะสมัครกันแล้วก็ออกเข้าใหม่ด้วยนะครับจุดเกิดก็ล็อบบี้ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเมื่อเข้ามาก็จะมีประตู 4 ประตูนะครับ1 2 3 4 ให้เราเลือกประตูใดประตูหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ทำการเหยียบไอ้แป้นตรงนี้นะครับแดงๆโอเคมันก็จะกระโดดเข้ามาในประตูเลยโอเคแล้วก็ทำการ warp warp มาที่นี่นั่นเอง เรียบร้อยนะฮะเมื่อเรา warp มาที่นี่นะครับเราก็จะเจอกับการเข้าในโหมดต่างๆนะฮะพวกมินิเกม Survival นะฮะ MyC นะฮะแล้วก็พวกPVP นะครับแล้วก็เยอะแยะมากมายมินิเกมนะฮะโอเคแล้วก็สามารถคลิกที่นาฬิกาก็ได้นะคลิกขวานะครับเดี๋ยวต้องรอประมาณ4วินะฮะ โอเคคลิกได้1ทีนั่นเองนะครับก็จะมี Survival 1นะครับ Survival 2นะฮะแล้วก็มีมินิเกมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเซิร์ฟของไทยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอันไหนดีรู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่มีคนนะฮะยังไม่มีคนเท่าไหร่เลยเราไปไหนดีอ่ะเดี๋ยวดูก่อนมีทีนทีรันนะฮะแล้วก็เยอะแยะเลยอ่ะ เราไป Survival 1ดีกว่านะครับอันนี้ Survival 2นี่เดี๋ยวนะมันมีอะไรอ่ะขออภัยขนาดนี้เซิร์ฟเวอร์อยู่ในการปรับปรุงอ๋อ Survival 2ตอนนี้ปิดอยู่นะครับโอเคเราไป Survival 1กันนะฮะวาร์ปเข้ามาเลยนะครับ เมื่อเราวาร์ปเข้ามานะครับจุดเกิดก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่าง GUI นะฮะเหมือนแบบว่าแสดงหน้าต่างค่าต่างๆนะฮะตอนนี้เป็นยศ Member นะฮะ Player ก็ RAP'TUM Gamer นั่นเองนะครับมีค่าสถานะบอกด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อเราเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะมีกฎของเซิร์ฟนะครับห้ามใช้โปรแกรมโกงทุกอย่างนะครับเว้นแต่อะไรอ่ะอ๋อเท่านั้นนะครับแล้วก็ห้ามเกรียนเพื่อห้ามเกรียนเพื่อนบ้านหรือเพื่อนคนอื่นๆนะครับห้ามขอ OP นะมีโทษแบนหรือโดนเตะหรือว่าโดนคิวแล้วก็โดนติดคุกด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นขาย protect ป้องกันบ้านนะครับมีหลายขนาดราคาต่างกันนะครับอย่างเช่นขนาด 11 คูณ 11 นะครับก็จะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่อ่ะ 10,000 บาทเอ๊ะใช่ปะไม่ใช่นะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นของฟรีประจำเดือนนั่นเองนะครับเราก็ทำการคลิกขวาเลยนะครับเราก็จะได้ protect นะครับขนาด5คูณ5 5คูณ5นะเป็นอะไรแจกฟรีป้ายชื่อนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งสำหรับม้านะครับโอเคแล้วก็รับเลยแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับก็จะมี และคือยศใช่ไหมโอเคยศนะครับข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อยศนั่นเองนะครับโอเคยศซื้อยศ VP นะครับ Super VP นะครับแล้วก็มียศต่างๆเต็มไปหมดเลยโอ้มียศเทพทูด้วยนะครับด้านนี้ก็จะเป็น quest นะครับวาร์ปมาที่ quest นั่นเองรู้สึกว่า quest ตอนนี้ยัง ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะอันนี้คริสต์มาสนะครับ ก็เอามาแลกเป็นดาบได้ดาบนั่นเองนะครับไอ้ตัวนี้มีซอมบี้ด้วยเหรออ๋อตกใจนึกว่าซอมบี้ อันนี้เป็น NPC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นธนูนะครับ แต่มี NPC 2 ตัวเองนะครับแปลว่าเซิร์ฟยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะสำหรับ quest นั่นเองเดี๋ยวเรากลับ spawn กันนะครับ SPAWN โอเค ต่อมานะครับเราก็มาดูด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะไปมินิเกมนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะไปไหนเนี่ยอะไรวะแอดมินอ๋อเป็นแอดมินนะครับ อันนี้เป็น PVP นะครับ Survival นะครับ อันนี้จะเป็นโซน warp นะครับ โซน warp อันนี้ home zone 1 home zone 2 home zone 3นะฮะเดี๋ยวเราเดินมาดูทางซ้ายมือกันดีกว่านะครับ มันจะคืออะไรเอ่ย อันนี้อะไรเนี่ย lapis โอเค ก็เอาถ่านหินนะครับมาแลกเป็น lapis ได้ 5 อันเลยนะครับ โอเค อย่างเช่นเอาเพชรนะฮะแล้วก็มาแลกเป็น lapis ได้ 25 อันทีเดียวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นโรงตีเหล็กเว้ยนะฮะ ชื่อป้ายบอกอยู่โรงตีเหล็กเว้ยนะครับ รู้สึกว่าไม่มี EP แจกด้วยนะฮะ EP นี่ไม่มีแจกนะครับ เอ้ยหรือว่าตรงนี้ว่า EP อ๋อ นี่ไง EP แจกอยู่ตรงนี้นะครับจำนวน 30 ถึง50 EP ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีเหล็กกับตันนะครับ เหล็กเก็บอะไรวะ เหล็กกับตันคืออะไร อ๋อ ได้เหล็กเหรอ โอเค แล้วก็รับเลยนะครับ นี่รับไป โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างบนก่อนนะครับ ชึบชึบชึบตรงนี้มีสะพานข้ามด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าไปตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มีบ้าน โอเค ไม่มีอะไรเลย <laughs> ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับก็จะมีแบบว่าที่กั้นบอกด้วยนะครับ ว่าไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ โอเค เราจะได้แบบว่าไม่ต้องเดินไปเสียเวลานะครับ แล้วฝั่งนี้คืออะไรเนี่ย quest ครับ ยังไม่เสร็จ อ๋อ เป็น quest นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้กันดีกว่านะครับ ตรงนี้คือป้ายอะไรเนี่ย ป้ายจับสัตว์นะฮะ ผู้เล่นใหม่ต้องการจับสัตว์เท่านั้นนะฮะ สามารถมาอ่านตรงนี้ได้นั่นเองนะฮะ การจับสัตว์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นtop donate นะครับ รายชื่อที่ donate นั่นเอง แล้วฝั่งนี้ล่ะคืออะไร ไม่มีเลย มีกล่องด้วย เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ โอ้ นี่ไง ของแจกฟรีอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะมีเลือกเพศด้วยนี่ เลือกเพศชายนะฮะ แล้วก็เลือกเพศหญิงนะครับ แล้วก็ต้องเลือกเพศชาย นี่ B นะฮะ เรา warp มาที่ shop เฉยเลยนะครับอยู่ๆก็ warp มานะครับ เมื่อกี้คลิกไอตัวเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับ spawn ใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมด้วยนะฮะ ถ้าเราอยากไปนะครับ เราก็มา warp ตรงนี้เลย แต่ตอนนี้ยัง warp ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเอาของฟรีกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เป็นของฟรี โอเค แล้วก็จะมีขนมปังนะครับ แล้วก็ของใช้ต่างๆ เครื่องมือนะครับ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ขึ้นไปด้านบนก่อน โอเค แล้วก็อันนี้ด้วย ชึบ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 เก็บไป แล้วก็เอากล่องนะฮะ นี่เอามาให้หมดเลย ชึบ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  แล้วก็ทำการใส่ไปเลย ใส่ไปในตัวเลยนะฮะ โอเค ไม้ก็เก็บไปนะครับ เดี๋ยวเราถือหีบแล้วก็ดาบ เอ้ยไม่ใช่ดิ ถือดาบเหล็กนะครับ แล้วก็ที่ขุดเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ขวานเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไป warp home 1ดีกว่า เดี๋ยวนะ home 1อยู่ไหน home 1 home 1นี่ไง อันนี้เป็น home zone 2นะครับ อ๋อ home zone นะครับ โอเค เราไป survival นะครับ แล้วก็คลิกขวาเข้ามาเลย นี่ทำการเดินออกไปนะ อันนี้คือป้ายอะไรเนี่ย ห้ามสร้างบ้านในโลกนี้นะฮะ รีโลกทุกๆ 2 สัปดาห์ ถ้าของหาย เอ้าเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเรา warp มาผิดใช่ไหมเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวเรากลับก่อน กลับไม่ได้กลับไม่ได้โอเคเรา warp กลับโอเคเข้าใหม่เข้าใหม่นะครับ ทำไมไม่บอกอ่ะโอ้โห ผมก็นึกว่าเอาไป home zone หนึ่งแล้วกันนะฮะ warp มาเลย เรียบร้อยนะครับโอ้โหที่แถวนี้เดี๋ยวน่าสร้างบ้านมากเลยเฮ้ยเราเจอกระต่ายด้วยฆ่าได้ปะเนี่ยเอ้าเดี๋ยวเฮ้ยฆ่าได้ด้วยกระต่ายกระต่ายกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยอย่ากระโดดไปไหนเดี๋ยว ตายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจอเจ้าแกะด้วยนะครับเราไม่มีเตียงนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องฆ่าแกะก่อน เรียบร้อยแล้วก็ได้ขนแกะมา1อันนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องหาแกะก่อนอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะมืดแล้วอ่ะชิบหายแล้วเดี๋ยวเราต้องหาแกะนะครับ แกะเพื่อที่จะสร้างที่นอนเอ๊ะลืมไปเราเป็นเล่นในเซิร์ฟนี่เราไม่ได้เล่นคนเดียวนะเรานอนไม่ได้ <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวนะเรามีไฟท็อตอยู่นี่หว่าลืมโอเคเอาไฟท็อตออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมันมืดแล้วเจอผีแน่นอน สร้างบ้านตรงไหนดีวะเนี่ย เรามี protect 5x5 ใช่ไหม เราจะต้องหาที่สร้างบ้านนะครับเอ๊ะหรือว่าสร้างแถวนี้ดีวะเนี่ย สร้างตรงนี้ดีกว่านะครับโอเคแล้วก็เอาฟองน้ำออกมานะครับแล้วก็ทำการขุดดิน โอเคเดี๋ยวสร้างตรงนี้แหละชึบโอเคแล้วก็วางไปเลยปั๊บเรียบร้อย แล้วก็นับตั้งแต่ตรงนี้เป็น1 2 3 4 5โอเคถ้าเราออกไปบล็อกที่6นะก็คือออกปะวะไม่ออกที่มา ออกอันไหนอะ5คูณ5เหรอ ชึบโอเคมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือออกอันนี้คือเข้านะครับตรงนี้นั่นเอง ปั๊บโอเคขุดไปก่อน1 2 3 4 5 6 7นะครับเอาสรุป7ดิเดี๋ยวนะ7คูณ7เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ป้ายตรงนั้นมันบอกว่า7 5คูณ5นะครับงง โอเคเดี๋ยวเราทำการแปลไม้ก่อนเลยนะครับปั๊บแปลเรียบร้อยนะฮะแล้วก็สร้างโต๊ะ craft ด้วยนะครับโอเคเอาโต๊ะ craft มาวางไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ไม้ด้านบนชึบชึบชึบเราจะสร้างบ้านแบบว่าอันเล็กๆพอนะครับแบบว่าไม่ต้องใหญ่มโหฬารนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรแวบๆเดี๋ยว creeper มาแล้ว เราต้องรีบสร้างบ้านก่อนนะฮะก่อนที่ creeper จะเข้ามาในบ้านเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำแพงนะเดี๋ยวนะกำแพงเราจะใช้เป็นอันนี้ด้วยกันนะครับ โอเคใช้บล็อกไม้1 2 3โอเคแล้วก็ตรงด้วย1 2 3แล้วก็ยังไงดี เดี๋ยวสร้างเสาก่อนดีกว่านะครับ1 2 3ฝั่งนี้ด้วย1 2 3แล้วก็ตีตรงนี้มาชึบ แล้วก็ตรงนี้ชึบชึบนี่อย่างนี้เลยนี่ง่ายๆนะครับเรียบๆปั๊บปั๊บปั๊บนี่แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวนะผีเต็มเลยอ่ะผมเห็นแวบๆใช่ปะไม่ใช่นี่หว่าดอกไม้อ๋อดอกไม้ดอกไม้ <laughs> ตาลายแล้วเนี่ยที่ผ่านแล้ว แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราสร้างประตูหันไปทางนี้ดีกว่านะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาโต๊ะคราฟทำเป็นประตูก่อน โอเคนี่แปลเป็นประตูนะครับโอ้โหได้ไปเยอะมากอ่ะ3อันจะไปใช้อะไรหมดวะเนี่ย ปั๊บเราก็วางตรงนี้นะครับแล้วก็เอาประตูมาทิ้งก่อนชึบชึบชึบอย่าเด้ออย่าเด้อไอ้เจ้า creeper ใจเย็นเด้อขอขึ้นก่อน แล้วส่วนหลังคานี่เดี๋ยวนะหลังคาเราใช้เป็นอันเล็กๆดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราแปลเป็น slab นะฮะ slab ไอแผ่นเล็กๆนะครับ นี่โอเคแล้วก็ใส่ไปข้างบนเลยนี่ชึบชึบแล้วก็กระจกที่ยังไม่มีนะฮะกระจกเดี๋ยวเราต้องไปขุดทรายแล้วก็ขุดหินนั่นเองนะฮะทำเตา ชึบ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 แล้วก็เดี๋ยวขุดอันนี้ออกก่อนนะวางผิดปั๊บแล้วก็เก็บไปใหม่ใส่เข้าไปใหม่ เดี๋ยวเราไปฆ่า creeper กันก่อนนะฮะแต่ตรงนี้มันมีก้อนหินด้วยนี่ว่ะเราขุดก้อนหินก่อนปั๊บแล้วก็ขุดตรงนี้ด้วยชึบชึบ ไอ้ creeper มันเห็นผมแล้วตายแล้วโอ้ยอย่า creeper ไปไกลๆเลย อย่าทำชาติอย่าไอ้เจ้า creeper ยังไงยังไงอย่า ระเบิดเลยเป็นหลุมเลย ฮ่าฮ่าไม่โดนกูหรอก <laughs> โอเคแล้วก็ขุดหินไปนะระแวงไปด้วยนะครับด้านหลังด้านหน้านะครับ แล้วค่อยขุดไปนะครับตรงนี้ชึบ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  นี่อย่างนี้เลยชึบชึบชึบ แล้วก็เก็บตรงนี้นะฮะแล้วก็รีบขึ้นนะครับปั๊บนะแล้วก็เดินมาตรงนี้เลยผมเห็น creeper แล้วก็ไอตัว skeleton นะฮะ skeleton อยู่ด้วยเอ้ย creeper อย่าระเบิดอย่าระเบิดใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงธนูใส่หน้า <laughs> หนีก่อนหนีก่อนโอเคหนีเข้าบ้านทันไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผีเปรตผีเปรตมีผีเปรตเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็เอ๊ะเรามีไฟท็อตอยู่นี่เดี๋ยวเราติดก่อนแป๊บนึงนะฮะโอเคนี่ติดรอบบ้านเลยโอเคกันเอาไว้นะครับเฮ้ยตกใจหมดโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหยิงมาซะแบบกำลังเพลินเลย <laughs> เมื่อกี้ผมตกใจจริงๆนะเมื่อกี้สะดุ้งเลย ล่ะเฮ้ยใครวะเฮ้ยใครอะใครอะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นใครแวบๆลอยมางงเลยอะไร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 นี่ตายตายตายไปซะ นี่เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวเราทำเตาก่อนเตาเผานะครับ ต้องใช้8ก้อนนะครับชึบชึบชึบโอเคเราได้เตาเผามาแล้วนะครับแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ ชึบแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่มีทรายนะครับ ทรายนี่หาจากไหนดีวะเนี่ย เอาเป็นว่าบ้านผมนี่เปิดโล่งไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทำการย่างเนื้อแกะก่อนนะฮะนี่ใส่ไปเลยชึบย่างไป โอเคใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะย่างเนื้อแกะเอาไว้นะครับ เนื้อแกะได้แล้วนะครับเรามากินสเต็กเนื้อแกะกันนะงำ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 โอ้โหอร่อยมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปลงถ้ำกันดีกว่านะครับตรงนี้มีถ้ำปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ถ้ำ หาถ้ำก่อนนะฮะเหมือนผมเคยเดินมาเอ้ยตรงนี้มีทรายพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาจอบพลั่วออกมาก่อนนะฮะที่จะทำการขุดทรายทำเป็นกระจกนั่นเองชึบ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 สวัสดีเจ้า creeper อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อขอขึ้นก่อนใจเย็น ตกใจหมดเลยนึกว่าจะมายังไงยังไงนี่แน่นี่แน่มันเขี้ยว มันเขี้ยวไอ้เจ้า creeper มองหน้าเนี่ยก็ตบหัวทิ่มเลย <laughs> ว่าไงเจ้า creeper ไม่ได้เจอกันนานสวัสดีมองเอ้ยอย่าระเบิด เดี๋ยวขอขุดทรายก่อน ขุดไปขุดไปอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับนาย นายก็ต้องมารังแกฉันเลย ถ้านายรังแกนายจะตายเข้าใจไหมเอ้ยเดี๋ยวนะเสียงแมงมุมเฮ้ยสวัสดีแมงมุม ยังไงยังไงบวกว่าวบวกว่าวนี่แน่ ตายเรียบร้อยเราได้ทรายมากี่อันนะโอ้36อันนะฮะก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราปักไฟท็อตไปตรงนี้ด้วยปักไป จะได้สว่างสว่างนี่ชึบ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 ปักไปเลยรอบๆเลย ปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบชึบ ชึบแล้วก็รู้สึกว่ามีซอมบี้มาแล้วด้วยนะฮะโอ้โหซอมบี้อย่างเยอะอะนี่แน่ซอมบี้ว่าไงว่าไงว่าไงอย่าอย่าอย่า แล้วก็ปักไฟตรงด้านหน้านิดนึงนะฮะโอ้สว่างขึ้นเยอะเลยนะฮะตอนนี้ อะไรอะไรนี่ลงไปเลยไอ้โง่ เดี๋ยวเราเผา อันนี้ก่อนนะครับเผาทรายก่อนนะครับโอเคแล้วก็ออกไปตะลุยนี่นี่ออกไปจากบ้านฉันอย่ามาอย่ามานี่แน่ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยโอ้โหเยอะเกินเยอะเกินบางทีก็เยอะเกินนะฮะนี่แน่นี่แน่ ตายให้หมดตายให้หมดตายมาอีกไหม โอเค เราได้เนื้อซอมบี้มาด้วยนะฮะได้มากี่อันเนี่ย3อันเองโอ้โห สวัสดีจ้าแมงมุมอะไรอะไรจะบวกเหรอจะไฟเหรอจะไฟเหรอใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาเหรอจะเอาเหรอนี่แน่นี่แน่อย่าเด้ออย่าเด้อโอเคตอนนี้พื้นที่ก็สว่างเยอะพอสมควรเลยนะฮะหิวอ่ะขอกินสเต็กก่อน งำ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 เรียบร้อยโอเคตอนนี้ได้กระจกได้กระจกอย่างละได้5อันเองแล้วก็แปะไปก่อนเลยแล้วกันชึบชึบแล้วก็ด้านนี้ด้วยชึบชึบ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวางแบบนี้ไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยววางตรงขอบๆไปก่อนชึบแล้วก็ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นบันไดนะครับเราต้อง craft บันไดก่อนนะฮะเอาบันไดออกมาเดี๋ยวนะตัว craft อยู่นี่นี่ว่าโอเคแล้วก็ทำเป็นบันไดนะฮะ5อันแล้วกัน1 2 3 4 5ชึบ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  โอเคใส่เข้าไปนะครับ ปั๊บแล้วก็เอาบันไดออกมาวางตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวตกใจนึกว่าตัวอะไรอยู่ด้านหลัง วางไปแบบนี้เลย นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ด้วยจึ๊บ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 วางผิดนะฮะเดี๋ยวเอาออกก่อน ปั๊บโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ตรงนี้มันเกะกะนะฮะมันมีหญ้าขึ้นนะครับชึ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 บโอ้โหพอดีด้วยเป๊ะๆเลย นะนึกว่าจะไม่พอซะแล้วนะครับ นี่โอเคแล้วก็ได้กระจก6อันละแล้วก็ใส่เข้าไปก่อนชึบชึบชึบโอเคเหลือนะฮะเหลือกระจกแล้วก็เดี๋ยวเอากล่องโอเคเรามีหีบอยู่นี่หว่าเราลืมนะครับ แล้วก็เอาหีบวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ของเข้าไปเลย นี่ยัดของเข้าไปนะครับเก็บไปก่อน ชึบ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  เรียบร้อย โอเคครับก็เป็นกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อใจผมในก็ไม่พลาดสิ่งใหม่จาก RAP'TUM Gamer เช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า เป็นเซิร์ฟคนไทยนะครับแล้วก็เล่นเยอะกันด้วยนะครับตอนนี้เป็นช่วงแบบว่าเปิดเรียนนะไม่ใช่ดิไปเรียนกันนั่นเองนะฮะเด็กๆก็อาจจะไม่ได้เล่นในเซิร์ฟนะครับก็อาจจะมีผมแค่คนเดียวนะครับซึ่งไปเรียนกันหมดเลยนะเหงามากเลยตอนนี้ <laughs> นะก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นนะฮะเดี๋ยว IP เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะครับแล้วเจอกัน part หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ